ตุจาหรือยัง
เจ๊เจ๊
<laughs> บอก ว้าวไม่ใช่วอก ใครแต่งหน้าให้หนูเนี่ย
ปะ ฮะ
ใครแต่งหน้าให้หนูนี่อู้ทา ขอบตาด้วย ทาปากด้วย อือวันนี้หนูกินไอศครีมค่ะ อร่อยไหมลูก
ไป
อร่อยแล้วอะไร
เจ็บ
ถูกต้องค่ะ อุ้ยมันเหี่ยแล้ว เลีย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 ฟังพี่ก่อนยังกัด เลียข้างบนก่อน อร่อยแซ่บหนูชอบไอศครีมเป็นชีวิตจิตใจเลย แม่ซื้อไว้ให้ แม่ไปเห็นอันเล็กๆเนี่ย ละลาย
อันน้อยๆกินทัน
กินท่านโอ้โห เย็นไหม เย็นไหม อุ้ยอุ้ยทาหน้าด้วย นี่
จ้า
กัด
จ้า
กัด กัดยังไงล่ะให้พ่อกัดเหรอ อืม
เอา
อืม เอาถือเอา
เอามามามา
เอา
no no
เอาโนโนโนเลียโนโนไม่เอาเหรอ กินหมดนี่นี่เลียเลียเลีย โอ้ย มากินแล้วพี่น้อง เพิ่งกินลายอันแล้ว นั่งลงนี่ดี นั่งลงนี่ดีกิน อร่อยป่ะ อร่อยป่ะ มักอยู่แล้วครับผม ตัดเส้นให้หน่อย โอ้ยบ่ถือปากจ้อย กิน
ไป
แซ่บป่ะ <laughs> ความน่ารักจะเฝ้าเบื่อเฝ้านาย หลานหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็เมืองการเจริญเติบโตพัฒนาการของเพิ่น เมืองแต่งหน้าที่ล่ะเจ้าเห็นบ่ แต่งเป็นยักษ์ใช่ป่ะลูก ฮะนี่ โอ้แต่งเป็นยักษ์ ข้าวปุ้นโรยเอ่อแม็กกี้ <laughs> อร่อย กินข้าวกับไข่ แล้วก็มากินไอศครีม ข้าวเที่ยงจ้าลูก แล้วก็มากินไอศครีมสองแท่ง แล้วก็มากินข้าวปุ้น แล้วกินขนม ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าก็ทายาพยาธิ ทายาพยาธิพอ กินยาพยาธิเจ็ดมื้อบ่แม่ ทายาเอา ทาท้องทาอ่า ตูดเพิ่น แล้วก็กินวิตามิน ยาทรายหัว เอาเอาเอา มันสิวินเด้ กินดีดีกินดีดี อร่อยไหม บอกพ่อก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นแหละพ่อบอกแล้ว หนังสือคือบ่อ่านได้เทียนี่ เอา พี่ชัวกับซะ ว่าแม่นอยากนอนอีกบ่แม่ เอากิน นี่ แนวมักอีกแล้วพี่น้อง อี สัวข้าวปุ้นใส่ปลาแดก พวนน่ะเห็นบ่ ตกแต่งจาน น่าเจี๊ยะไหมพวนน่ะ โรยสตออีสานลงไป จวด
พี่ นั่งนะแม่พี่มาเนี่ย นั่งนะแม่จ๋าเร็วเร็วเร็ว คนเก่งมาลูกมาขึ้นมา ขึ้นมาลูกมาแม่บ่ทันได้ละเสร็จหนาวออกให้อยู่โอ้ย อ่ะทุจ้า ทุจ้าป้าป้าน่าน่ะ
จ้า
ยิ้มหวาน
หอม
เออหอมยิ้มหวาน ยิ้มหวานคุณแม่ให้ป้าป้าน่า
เอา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 
สวัสดีจ้า
จ้า
พี่น้องจ้า
เออ
กินข้าวน้ำกันจ้า <laughs> กินข้าวปุ้นจ้า มาพี่น้องจ้ามากินน้ำกันจ้า เพื่อใด
อ๋อ
อืมเอาแม่เปิดให้
อ๋อ อืม
อ่ะลูกอ่ะอ่ะลูกลูกจ้าจ้า ขนมเส้น เพื่อแบบพ่อเพิ่นบีบใหม่ๆไหม เพื่อก็เลยซื้อเอา อืม แต่หน่อยเอามาปรุงอีกรสเด้อ มันบ่เผ็ดดอก
เนี่ย
ไปปรุงดู
กิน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 ดีดี
โอ้วะ
ว้าว้าว้า
โอ้
กินกิน
วะ
สวัสดีครับจ้าเออ
จ้า จ้า
เห็นพ่อเฮ็ดกับเฮ็ดลูก
จับมา เห็นแม่เฮ็ดก็เฮ็ด
ปาด
ตาแล้วลูก
อ่ะ เสียบๆน้ำกัน
เอา
หยัง
เศร้าใส่น้ำปลาแดก ใส่ผงชูรสใส่น้ำตาล
เอ็ม
สำหรับตาหน่อยอาจสิบ่เผ็ด เพิ่นบอกให้เราปรุงใหม่
อือหือ กินกับผักขี้ตู่แซ่บ
อืมมันเข้ากันเนาะ
อืม
เผ็ด ผักกระถินอ่อนเก็บเอาข้างทาง พาเนเน่จอดเก็บบังหั่น เผ็ดเผ็ด
หอเจี๊ยหอเจี๊ย กินขนมจีนก็ต้องเราจีนเนี่ย หอเจี๊ยหอเจี๊ย
ที่เหาะไปเจี๊ยทางใด
หอเจี๊ยหอเจี๊ย
บอกว่าแต่ที่เหาะไปเจี๊ย <laughs> สัมภาษณ์อาการเนี่ยเป็นยังไงคะไปหาหมอมาแล้ว
ฉีดยา กินยา ดีขึ้นแล้วพี่น้อง ที่มันบวมมันก็ยุบแล้ว จะหน่อยสังเกตมึง เป็นอีหยัง ที่เขาเจ้าบ่ค่อยเป็นกันเป็นกับหูกับตานี่สิเป็นดู นี่ไม่เข้าหูหนึ่ง ไม่เข้าตาหนึ่ง
เอออ่ะไม่ไม่ไม่
ไม่ตอดหลัง
เว้ย
อืม ที่เขาเจ้าบ่ค่อยอันนั้น ก็ยังมันมาตอดเองตัวหน่อยมันก็ยังมันไม่บินเข้าหูตัวหน่อยเองไหม ที่ยังมันจงใจเนี่ยเว้นกรรมคือได้บ่ ขาหมดขาแม่งไหลคือเดี๋ยว
อืม ทั้งคน
เจ้าหน่อยเห็นแม่งเห็นหยังบ่ได้เด้อ อยู่น้ำมันเจ้าหน่อยขาเหมือนเด้อ
เพศตรงข้ามตัวไหน เพศบ่ขา บ่ขาหยัง ขาแตะผัว
ขาเจ้าของ
อืม
ของกับสิขาทุกคนนั่นล่ะ เนาะ
เท้า
อืม อีหยัง กินน้ำบ่
ตุ๊ด
โอ้โต๊ด
ตัว
ที่ลาโต๊ดบ่
บ่อยากอายบ่
กินน้ำบ่เดี๋ยวพอไปเอาน้ำมาให้
เวียดนาม บ่อยากอายบ่ หืม
ได้น้ำแข็งบ่เนี่ย
บ่บ่เป็นขี้โม้อยู่
ปลากิน
เอาเอา
แม่กิน
ผู้ใดอยากได้ส้มปลาตองส้มเนื้อสั่งได้เด้อจ้ะพี่น้องมีแล้ว ส้มปลาตองมีแล้วจ้ะ บางหันพี่น้องถามเขามาหลาย บางนึงนี่ส้มปลาตองบ่มี ตอนนี้มีแล้วจ้ะ อืม
เจ้าสั่งไม่ข่อยบ่
ฟัง
เจ้าหน่อยมักกินเด้อ กินเล่นกินหยังเจ้าหน่อยกิน กินกับข้าวกินกับแกล้มนะ กินบ่ได้กินหน่อยๆเด้อพี่น้อง แต่ละยี่สิบห่อพุ่นแค่ว่าสั่งมาใส่ตู้ไว้ให้ บ่แม่นสั่งมาแล้วสิกินได้เลยเด้อ
แม่
ต้อง เอาไว้ข้างนอก
พ่อ
เอาไว้ข้างนอกคืนหนึ่ง
คืนคืนหนึ่งสองคืน
อืม
คืนหนึ่งก็ยังบ่เป็นเท่าใดเด้
เดี๋ยว เดี๋ยวกันเนี่ยเอาเข้าตู้เย็นเอาเข้าตู้เย็น
จ้า
แซ่บ
คืนหนึ่งสองคืนก็ยังบ่เป็นเท่าใด
แม่พ่อ
ต้องสองคืน
จ๋า อืม แบ่งไปให้ป้านวลอีกเด้อ
อู้ ให้
โลหนึ่งโลหนึ่งบ่แม่
จ้ะ
แต่หลายครับ
ไอ
เขาเจ้าบีบเองเนี่ย
แล้วแถมพร้อม ตอนแรกก็ว่าที่เอา ในกล้วยนะให้ข่อยในถาดนะให้ข่อยข่อยว่า ว่าอยากได้อันที่เจ้าบีบใหม่ๆแหมแล้วก็เลยเอาให้ข่อย
นี่
ข้าวปุ้นบ้านเฮาเขาเจ้าบีบใหม่ๆมันแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บ
แม่สิเข้าตลาดอยู่บ่
อืม
แม่ซื้อกับเขาวมานำครับ เอาอย่าง
น้ำโอ้ย เจ้าพาเนี่ยเนี่ยไปทาข่อยในบ้านเด้อ
เออ
ว้า ดี ว่ามื้อนี้มันแดดแน่หน่อยนึง ช่วงสายๆเดี๋ยวเลยได้ตากเนื้อตากหมูส่งให้พี่น้อง ตากบ่ทันได้ครบดอกจ้ะพี่น้องมื้ออื่นก็สิตากอีก บ่ทันได้ครบ ย่านมันนั่นฝนมันตกเลยบ่กล้าตากหลาย
กินบ่หมดจ้อย
อืมมันหลายโลนึงเนาะ
อืมไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ